สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สรุปราคาทองวันนี้ 17 ตุลาคม 2568 สรุปราคาทองวันนี้ 17 ตุลาคม 2568 หลังเช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองครั้งที่ 1 เปิดตลาดเมื่อเวลา 09:13 นาทีปรับตัวเพิ่มขึ้นพรวดเดียว 1,600 บาท ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครั้งใหม่ บริเวณ 66,900 บาท หลังจากเมื่อวานพฤหัสบดีมีการประกาศราคาทองคำทั้งหมด 21 ครั้ง รวมเพิ่มขึ้น 500 บาท สูงสุดเป็นประวัติการณ์บริเวณ 65,300 บาท โดยตลอดทั้งวันนี้ราคาทองปรับทั้งหมด 31 ครั้ง รวมแล้วปรับขึ้น 1,900 บาท ส่งผลให้ราคาทองล่าสุดอยู่ที่ ทองรูปพรรณขายออกบาทละ 68,000 ฐานภาษีบาทละ 65,764.08 ทองแท่งขายออกบาทละ 67,200 รับซื้อบาทละ 67,100
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ